สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกในวันนี้เราจะยังมาช่วยกันแก้โจทย์ปัญหาของแบบรูปนะคะอ่าแต่โจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะจะแตกต่างออกไปเนาะแล้วก็ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าโจทย์ปัญหาที่เราจะมาแก้ช่วยกันแก้ช่วยกันคิดในวันนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่นักเรียนจะได้พบบ่อยในข้อสอบโอเน็ตต่างๆหรือเวลาสอบเข้าม หนึ่งมักจะเจอโจทย์เหล่านี้บ่อยๆยกตัวอย่างเช่น จงหา จำนวนคู่ที่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งร้อยจงหาจำนวนคี่ที่อยู่ระหว่างห้าสิบถึงหนึ่งร้อยจงหาจำนวนคู่ที่อยู่ระหว่างยี่สิบถึงหกสิบแบบนี้เป็นต้นโจทย์เหล่านี้นักเรียนคุ้นๆไหมคะนะคะหรือใครไม่ยังไม่คุ้นเคยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจโจทย์เหล่านี้กันนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นต้นไปได้เจอบ่อยแน่นอนโจทย์แบบนี้ในลักษณะนี้นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างในสไลด์กันเลยจงหาผลบวกของจำนวนคู่ทุกจำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ อ่ะเวลาเจอโจทย์เหล่านี้เราคงจะ คิดว่าโอ้โหมันเป็น ตัวเลขที่เยอะเนาะมันต้องมานั่งบวกเสียเวลานะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีการในการหาผลบวก จำนวนที่อยู่ช่วงระหว่างที่เขากำหนดให้มานะคะอ่ะก่อนอื่นเลยจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีทั้งหมดกี่จำนวนอ่ะนักเรียนต้องทราบก่อนจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบง่ายๆเลยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบใช่ไหมคะอ่ะก็คือมียี่สิบจำนวนนั่นเองต่อไปจำนวนนับที่อยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีจำนวนคู่ทั้งหมดกี่จำนวนอะไรบ้างใช่ไหมคะเพราะว่าโจทย์เขาต้องการให้นักเรียนหาผลบวกเฉพาะจำนวนที่เป็นจำนวนคู่เนาะจำนวนที่เป็นจำนวนคู่ก็คือจำนวนที่มีสามารถเอาสองมาหารลงตัวได้นะคะก็คือมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนะคะ อ่ามีสิบจำนวนเนาะจำนวนคู่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีอยู่สิบจำนวนนะคะเพราะว่าจำนวนก็จะมีจำนวนคู่กับจำนวนคี่ใช่ไหมคะหนึ่งถึงยี่สิบมีสิบจำนวนก็จะมีจำนวนคู่อยู่ครึ่งหนึ่ง สิบจำนวนใช่ไหมคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นจำนวนคี่อีกสิบจำนวนนั่นเองอ่ะต่อไปเขาให้หาผลบวกของจำนวนคี่ทั้งหมดเราจะหาผลบวกของจำนวนคี่ทั้งหมดนี้ได้ยังไงอ่ะถ้านักเรียน จับมาบวกกันนะคะ รูปแบบพื้นฐานเบสิกง่ายสุดก็คือจับมาบวกกันสองบวกสี่บวกหกบวกแปดไปเรื่อยๆนะคะบวกมาสิบจำนวนเนาะอ่าโอเคตรงนี้เราก็จะได้ผลบวกแต่ที่จริงแล้วนะคะวิธีการคิดตัวเลขนะคะการบวกหาผลบวกจำนวนคี่จำนวนคู่ที่อยู่ช่วงระหว่างต่างๆมันมีวิธีคิด ที่สามารถคิดได้รวดเร็วขึ้นอ่ะเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าถ้าครูให้นักเรียนดูเขียนในรูปแบบนี้ให้นักเรียนดูนักเรียนน่าจะมองภาพออกมากขึ้นนะคะก็คือการจับคู่ของจำนวนนั่นเองนะคะจับคู่แล้วจับมาบวกกันนักเรียนสังเกตไหมคะว่าจับคู่นะคะครูจะจับคู่คู่แรก นะคะตัวแรกกับตัวสุดท้ายจับคู่กันสอง กับยี่สิบคู่กันเห็นไหมคะ อ่าจำนวนแรกกับจำนวนสุดท้าย แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆเนาะจำนวนที่สองก็ สี่จะบวกคู่กับ รองลำดับสุดท้ายถัดมาเรื่อยๆนะคะอ่านักเรียนสังเกตอะไรไหมคะว่าผลบวกของแต่ละคู่เนี่ยจะเท่ากันเห็นไหมคะ ผลบวกของแต่ละคู่เนี่ยจะเท่ากัน ซึ่งตะกี้ครูให้ทำความเข้าใจไปแล้วว่าจำนวนคู่ที่อยู่ตั้งแต่ระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยมีอยู่สิบจำนวน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเรานำมาจับคู่บวกกันเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้าคู่ใช่ไหมคะจะได้อยู่ห้าคู่ซึ่งแต่ละคู่มีผลบวกเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเท่ากันหมดเลยสองบวกยี่สิบก็เท่ากับยี่สิบสอง สี่บวกสิบแปดก็ได้เท่ากับยี่สิบสอง หกบวกสิบหกก็ได้เท่ากับยี่สิบสอง แปดบวกสิบสี่ก็ได้เท่ากับยี่สิบสอง สิบบวกสิบสองก็ได้เท่ากับยี่สิบสองเห็นไหมคะห้าคู่มีผลบวกเท่ากับยี่สิบสองอ่านึกภาพออกหรือยังเพราะฉะนั้นเวลาหาคำตอบเราก็หาง่ายๆเลยใช่ไหมคะดังนั้น ผลคูณ เนาะไม่ต้องมาหาแบบ บวกกันไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้จะง่ายสุดชัวร์สุดนะคะอ่าดังนั้นผลบวกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ ก็หาได้จาก ยี่สิบสอง คูณอยู่กับห้าคู่ใช่ไหมคะอ่ายี่สิบสองคูณห้าคู่ได้เท่ากับ ห้าคูณสองเป็นสิบใช่ไหมคะ อ่าทบด้วยหนึ่ง ห้าคูณสองเป็นสิบทบด้วยอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็คือ คำตอบของเราที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสิบนั่นเองเห็นไหมคะอ่าวิธีนี้รวดเร็วขึ้นไหมอ่าโอเคเราลองไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย อ่าตะกี้นะคะเราหาจำนวนคู่ไปแล้วบ้างแต่ทีนี้ถ้าโจทย์เขากำหนดให้หาจำนวนคี่บ้างนะคะที่อยู่ระหว่างตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบอ่าตะกี้ทบทวนคำถามนะคะอ่าอันดับแรกนักเรียนก็ต้องทราบก่อนว่าจำนวนที่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบมีกี่จำนวนใช่ไหมคะก็คือยี่สิบนั่นเอง เนาะต่อไปจำนวนคี่ที่อยู่ตั้งแต่ระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบ มีตัวอะไรบ้างมีกี่จำนวนอ่าก็คือมีสิบจำนวนนะคะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า อ่ามีสิบจำนวนต่อไปถ้าเราหาผลบวกแบบพื้นฐานเลยก็คือจับมาบวกกันจับจำนวนคี่ทั้งหมดมาบวกกันหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ถ้าเราลองมาหาโดยวิธีการจับคู่เหมือนตะกี้ดูบ้าง อ่าโอเคครูเขียนแบบนี้ให้นักเรียนมองเห็นภาพออกนะคะก็คือการจับคู่นั่นเองจับคู่เราก็จะจับคู่แรกกับ ตัวสุดท้ายเห็นไหมคะอ่าหนึ่งกับสิบเก้า ผลบวกก็ได้เท่ากับหนึ่งบวกสิบเก้าก็ได้เท่ากับยี่สิบ สามก็คู่กับสิบเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบ ห้าบวกสิบห้าได้เท่ากับยี่สิบ เจ็ดบวกสิบสามก็ได้เท่ากับยี่สิบ เก้าบวกสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับยี่สิบเห็นไหมคะ จำนวนคี่ที่อยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีอยู่สิบจำนวนเพราะฉะนั้นเวลาเรานำมาจับคู่บวกกันก็จะมีอยู่ห้าคู่ใช่ไหมคะซึ่งผลบวกแต่ละคู่ได้เท่ากับยี่สิบเพราะฉะนั้นเราจะหาผล บวก ตั้งแต่จำนวนคี่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบได้หรือยังอ่าได้แล้วนะคะก็คือผลบวกของแต่ละคู่คูณกับห้าคู่ใช่ไหมคะเราจับคู่ได้ห้าคู่ได้เท่ากับ ห้า สอง สิบนะคะใส่ศูนย์อีกหนึ่งตัวก็คือ หนึ่งร้อยนั่นเองเห็นไหมคะอ่า เป็นวิธีที่เริ่มจะประหยัดเวลาเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่ที่นักเรียน อาจจะทำได้หรือไม่ได้แต่ปัญหาหลักๆคือทำไม่ทันนะคะเวลาทำข้อสอบ โอเน็ต หรือต่างๆเพราะฉะนั้นเราลองมาหาวิธีที่ เราจะสามารถคิดหาคำตอบได้เร็วที่สุดนะคะ อ่าตะกี้เราหาผลบวกของทั้งจำนวนคี่แล้วก็จำนวนคู่ไปแล้วบ้างทีนี้เราลองมาหา จำนวนทุกจำนวนนะคะผลบวกของทุกจำนวนที่อยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ อ่าในโจทย์ในใบงานของเราก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะการหาผลบวกของจำนวนคี่หรือจำนวนคู่ที่อยู่ช่วงตั้งแต่เขาช่วงตั้งแต่จำนวนที่เขากำหนดให้มาอ่านักเรียนลองมาดูซิเขียนเหมือนกับที่ครูยกตัวอย่างให้เลยนะคะก็คือเขียนในรูปของการจับคู่กันนะคะอ่ะ ในใบงานของเรานะคะนักเรียนลองเขียนแบบนี้เลยนะคะว่าจำนวนที่อยู่ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เขากำหนดให้มามีกี่จำนวนนะคะแล้วเอามาจับคู่กันนะคะอาจจะไม่ต้องเขียนให้ครบทุกจำนวนก็ได้แต่ ให้เขียนแสดงให้เห็นว่าแต่ละคู่อ่ะมันได้ผลบวกเท่ากันนะคะแล้วก็ได้จำนวนกี่คู่ นะคะแล้วก็เอาผลบวกกับจำนวนคู่ที่จับได้มาคูณกันนะคะอ่ะตรงนี้เขาให้บวกทั้งหมดเลยนะคะทั้งยี่สิบจำนวนเลยตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบก็มียี่สิบเห็นไหมคะ ตัวเลขมันเยอะเราไม่สามารถเอามาเขียนหมดได้ในใบงานก็เหมือนกัน อาจจะบวกหาผลบวกตั้งแต่ ช่วงระหว่าง ยี่สิบ ถึง สี่สิบ เงี้ยตัวเลขมันเยอะ นักเรียนไม่สามารถเอามาเขียนเรียง หมดในหนึ่งหน้ากระดาษได้หรอกในพื้นที่ว่างนั้นอาจจะไม่พอ ก็คือแนะนำให้ไม่ต้องเขียนทุกจำนวนนะคะ ให้นักเรียนเขียน ตั้งแต่ลำดับแรกกับลำดับสุดท้ายจับคู่กันนะคะ อาจจะเขียนให้แสดงให้ดูสัก สี่ห้า จำนวนว่า จับคู่กันแล้วผลบวกเขาเท่าเท่าเท่ากันทุกคู่นะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้เลยก็คือ จำนวนคู่ในระหว่างช่วงที่เขากำหนดให้มามันมีกี่จำนวน เนาะมีกี่จำนวนจับกันได้กี่คู่นะคะ จับกันได้กี่คู่เนาะก็เอาจำนวนทั้งหมดหารด้วยสองนั่นเองนะคะ ผลบวกของเขาได้เท่ากันไหมได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอาผลบวกต่างๆเหล่านี้ไปคูณกับจำนวนคู่ที่จับได้เนาะอ่ะในตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันเขาให้หาผลบวกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเลย มันเขียนไม่หมดหรอกครูเอามาเขียนให้ดูแค่ ตัวแรกกับตัวสุดท้ายแล้วก็ถัดๆมาสัก สี่ห้า จำนวนนะคะอ่ะจับคู่กันหนึ่งบวกยี่สิบได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด สองบวกสิบเก้าก็ได้ยี่สิบเอ็ด สามบวกสิบแปดก็ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะสี่บวกสิบเจ็ดก็ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ห้าบวกสิบหกก็ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ผลบวกเท่ากันหมดเลยเห็นไหมคะยี่สิบเอ็ด เนาะอาจจะมีคู่ที่เขียนยังไม่ครบนะคะไม่เป็นไร เนาะก็คือหกบวกสิบห้าอย่างเงี้ยเราเขียนไม่พอก็ไม่เป็นไรแค่แสดงให้เห็น นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราหาผล บวกได้แล้วก็คือแต่ละคู่ผลบวกของแต่ละคู่ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดคูณกับจำนวนคู่ อ่าจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบมีทั้งหมดยี่สิบจำนวนเพราะฉะนั้นเวลาจับคู่ ได้กี่คู่ก็เอายี่สิบหารด้วยสองนะคะก็จะได้ทั้งหมด สิบคู่ อ่าก็เอามาคูณกับผลบวกก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะสองร้อยสิบนั่นเองเนาะอ่าโอเคจากตัวอย่างที่ครูยกให้มานะคะหวังว่านักเรียนสามารถไปประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาในใบงานได้เนาะแล้วผิดตรงไหนอะไรยังไงไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเดี๋ยวเปิดเทอมนะคะวันไหนเราเจอกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะมาคุยกันเนาะวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ